สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่
สวัสดีครับ
Robocafe
และ
Kyozaki Toy ครับผม
วันนี้มารัวๆ
ต่อจาก คาลิเบอร์ เป็น Universe
DX Robo Universe
ใช่ป่ะ
นี่ตัวที่ 5
เดี๋ยวนะ
เอออ๋อมันมี volume ให้อยู่มี volume ให้อยู่ด้านข้าง
นี่ลำดับที่ 5นี่ลำดับที่ 5 เห็นไหม
ใช่ใช่
ลำดับที่ 5 แล้วตัวถัดไปมาแล้ว
แล้วมันก็มีบอกว่าข้างล่างข้างหลังตัวต่อไป
โอเคDX
โลโบ
Robo
Robo
ยูนิเวิ
Universe
Universe ไม่ใช่
ร์ส
Gaoking
Robocafe นะ เราสั่งเขาผลิตเอง
อ๋อ
อ่ะ โอเค
โอ้พี่เดี๋ยวโดนด่ายับเลยนะโดนด่าอ่ะพี่ไปพูดอย่างนั้นนะ
เออใช่กูไม่ได้สั่ง
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
แล้วมันมีลำดับเนี่ยเบอร์
อ่ะ
5แล้วที่บอกว่าเบอร์ถัดไป เนี่ยเบอร์ 6น่าจะเป็นชิน
เป็นจริงกัน
จริง
เคโน
มิโนอ่ะ โอเค
แกะเลยไหม
แกะเลยแกะเลย
เหงาเนาะถ้าพี่เอกอยู่พี่เอก
พี่เอกไม่อยู่
โอ้พี่เอกเสร็จแล้วพี่เอกเปิดออกมาแล้ว
ให้ พี่เอกแกะเสร็จแล้วพวกมึงฝอยไปเถอะ
พี่เอกเอาบอกพร้อมแล้วครับ
ขอแกะสองด้านเลย
พร้อมแล้วครับ
ใช่จะได้พับกล่อง
จะได้พับกล่อง
จะเป็น
อารมณ์เดิมนะ
คือต้องจะ
อ่ะ
เออ
มีหลายรูซะด้วย
เนี่ยพี่แกะอย่างเงี้ยเสร็จแล้วก็
ครับ
จบเห็นไหมที่บอกว่าต่อไปมันจะเหลือแค่นี้แหละ
ใช่ ถูก
ของเก่าผ่านไปอีก10
ก็อุ่น
ปีมันจะเหลือแค่นี้
ใช่
ไอ้นี้อาจจะไม่เหลือ แล้วก็หุ่น
อ่ะเราเปิด 1 2 3
เอาไม่มี
นี่ นี่
สวยมากเลย
คือแม่งเหมือนปลาทูอ่ะ
ไม่
ที่เขาแรป
แกะก็แกะยากนะ มันก็แปะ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 
ใช่ พี่
ถ้าเป็นพี่นะมึงแพ็คมัดรวมแล้วก็ยัดใส่ข้างใน
ไม่แล้วเวลามันผลิตเวลายัดอะไรเงี้ยมันใช้เครื่องจักรหมดเลยหรือคนก็ต้องใช้คนแปะ
แล้วมัน ไม่รู้ดิมันต้องคนแปะว่ะเนี่ย
แล้วถ้าใช้คนแปะแล้วพี่ดูดิต้องแปะหมดขนาดนี้เลย
ใช่
ก็มันอาจจะบอกเฮ้ยแพ็คเสร็จตั้งนี้ เทป เนี่ย
เออมันดูยากเนาะ
ไม่อะผมว่าใช้เครื่องมากกว่า
อันนี้ made in อะไร made in Thailand ป่ะ
ต้องดูดีกว่า มีป่ะ
ปกติมันต้องดูที่ตัว
ไทยแลนด์
Made in Thailand ใช่
นี่
อ๋อนี่
อ๋อต้องไปถามว่า
โอเค
ไม่เอาง่ายๆถ้าตัวไหนเข้าเร็วอ่ะส่วนมากไทยแลนด์
แต่ก็ไม่เป็นไรเราไม่สนใจแล้วเรามาแกะกันดีกว่า
เอาซอยมึงแกะมั่งกูเหนื่อยแล้วเมื่อกี้กูกิน
ก็ ไม่เห็นยากเลยพี่แกะนี่เลย
โชว์ขวาโชว์ขวา
นี่เลย เราก็แกะตามรอยนี่มันนะ
เหลืองอ่ะมาแปะก็ดูไม่ เละเทะไปหมด
ก็คือถ้าเกิดใครแกะออกมาแล้วอ่ะก็เรียบร้อยแล้ว
ก็ไม่ต้องเก็บ
ไม่มีทางกลับคืนร่างเดิม
ใช่ถ้าแกะแล้ว
ซองไม่รู้จะเก็บทำไมด้วยเลยบางที
ถ้าแกะแล้วก็ไม่ต้อง
คือเมื่อก่อนเนี่ยเราแกะเสร็จซองนี้เราต้องถนอมใช่ไหม
ใช่
เพื่อเสร็จแล้วห่
อันนี้มันเป็นกาวหมดแล้วตอนนี้พี่ลองดูดิ
อเสร็จแล้วเราก็ไปยัดใส่
มันเหนียวกาวหมดแล้ว
ช่อง
ตอนเนี้ย แล้วยิ่งนานไปนะเดี๋ยวกาวละลายนะ
งั้นแกะสติ๊กเกอร์ออกให้หมดเลย คือเทปพวกนี้ตอนนี้มันดูดีแหละแต่ทิ้งไว้นานๆนะมันจะเหลืองถูกป่ะ
อืม
เหลืองด้วยละลายด้วย
งั้นแกะออกให้หมดเลย ตั้งแต่แรก เลาะมันออกไปให้หมดเลย
เหลืองด้วยละลายด้วย
เลาะออกไปเลย อย่างนี้เรา เร่งไปได้เลยเนาะ
เดี๋ยวกอเอาไม่อะไร
ไม่กอตัดทิ้ง
ตัดทิ้งเลยเหรอ
ตัดทิ้งเลยเหรอ
อะไรจะโหดขนาดนั้น
เฮ้ยเสือมันก็ยังดูเป็นเสือมากกว่าไอ้ไดจูจินนะเว้ย แต่กลัวมันขากดหน่อย
แม่ง
อะไรนะบูซอรัสเหรอหรืออะไรนะ ชื่ออะไรนะ
มันเชื่อ
ไบซันไบซันกาโวไบซัน
อ่ะอันนี้อีเกิลนะ เอ้ยช้างมันยังดูยาว
เอ้ยดูสวยนะ
ช้างมันยังดูยาวหน่อย
เสือเนี่ยดูดีอยู่ด้านนี้ดูดีอยู่ อย่าดูด้านนี้ไม่สวยด้านนี้สวย
ไอ้เหี้ยกระทิงไม่มีขา
มี
เนี่ยค่ะ
เนี่ยพับอยู่นี่ไง
ก็มันหดขาอยู่
ไม่ได้แล้วเหรอ
ไม่ได้แล้วเนี่ยได้แค่เนี้ย
เนี่ยแค่นั้นแหละ
เนี่ย
ใครจะตัดขามันวะ
เนี่ย ดูความพยายามของอ่ะ ความพยายามของ universe
อาหารมันไปไหนอะ
ไม่มีหางกุด
เอ้า
เนี่ยดูความพยายามของมัน
เฮ้ยมันมีดิ
ไม่มี
มีไหม
ไม่มีมีแค่นี้
อ๋อ
เอ้า
เขาก็ตอนแปลร่างมันไม่ได้ใช้หางไงหางมันพับเก็บไง
อ๋อก็เลยตัด
เอออ่ะ
เฮ้ยแต่มันมีเขี้ยวไว้ตรงไหนวะอ๋อไปใส่
ออกเลยเหรอ อ๋อไม่เอาไว้ประกอบพวกนี้ไงไว้รวมร่าง
เอาไว้รวมไง
สรุปสิงโตไม่มีหาง
เออ
กระทิงไม่มีขา
ไม่มีขา
เออ ไอ้เหี้ย
แล้วอะไรอีกอะไรไม่มีอะไรอีก
นกก็ไม่มีขา
เออนกก็ไม่มีขา
อ่า
ดูแล้วไอ้นี่น่าจะสมบูรณ์ที่สุดแต่สองตัวเนี้ย
ใช่เหมือนสุด
ฝั่งเดียวนะ
ต้องดูข้างเดียวนะเพราะว่ามันสมบูรณ์แค่ข้างเดียว
เหมือนฮับโบอ่ะ อ่ะมา
เอารวมร่างเหอะ
รวมร่าง
อะไรนะในเรื่องพูดอะไรรวมร่างสรรพสัตว์
รวมร่างสวัสดีนะ
อันนี้รวมร่างเลยสัตว์
อันนี้อยู่ข้างขวา ข้างขวามันจะอยู่อย่างนี้
รวมร่างเฮ้ยสัตว์
อ่ะ อันนี้แขนข้างหนึ่งนะ
ครับผม
อันนี้
แปลงง่ายมากเลย
ก็อีกข้างหนึ่งก็หมุนหัวปึ๊บ อันนี้ก็เป็นอีกข้างหนึ่งซ้ายขวาส่วนขา
จริงต้องถอดหัวก่อนวะ
กระทิงก็ถอดออกมาปึ๊บ อันนี้จะเป็นแกน
เนี่ย ถ้าดูนี่มันเป็นเหมือนโคนขามันถูกไหม
ถูกต้องแล้วเราก็ดึงถอดขามา
ก็ใส่
ใส่เลย
ของใหม่ของใหม่
กล้องจะได้เห็น
ของใหม่ของใหม่เออ
อย่างนี้นะ
ต่อ นี่แกน
แล้วก็
นี้ลำตัว
อ่ะ
ถอดก้นมัน
อย่างนี้
แล้วก็จิ้มลงไป
อย่างนี้ก่อนนะ
จิ้มลงไปเลย
แล้วก็ ใช่เหรอพี่
จิ้มลงไปเลย นั่นแหละ
นี่
นั่นแหละนั่นแหละแล้วก็ถอดตูดนก
เดี๋ยว อ่ะอย่างนี้เมื่อกี้มันหลุดอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่ เสร็จเราก็ต้องถอดปีก
ถอดปีก ถอดปีก
แล้วกลับด้าน กลับด้านใช่ไหม
ไม่ใช่
เอ๊ะ
ไม่ใช่ต้องอย่างนี้เลยพี่
ไปแปะเลย
ต้องอย่างนี้เลย
ต้องถอดหัวสิงโตออกก่อน
ถอดหัวตัวก่อนนะ
แล้วก็ไปแปะซ้ายขวา
แล้วแปะอย่างนี้นะซ้ายขวา
อีกด้านปะ
ถูกละ กล้องจะได้เห็น
เห็นไหม
อย่างนี้
เสร็จแล้วก็หัวสิง
หัวสิงโตใส่ ปึ๊บ แล้วก็ทีนี้
แขน
ใส่เป็นหัว ปึ๊บ
ใส่แขน
แล้วใส่แขน ชึบอย่างนี้อีกข้างหนึ่งพี่ โอเค
ตอนเราที่เหลือ
แล้วที่เหลือ
อันนี้อยู่ไหน
ไม่ก็
ปกติมันอยู่ไหน
ที่เหลือจะเป็นตรงนี้ใช่เดี๋ยวก่อนโทษทีพลาด
นี่
นี่ไนเกิลจะอยู่ตรงนี้
เออ แล้วก็ไปเรียง
อันนี้ก็คือเสียบมาตรงนี้
มันไม่ได้พับอยู่หรอพับไม่ได้พับอยู่ด้านหลัง
ส่วนอันนี้ เราติดตรงนี้ก็ได้
เออใส่ไปใส่ได้เลย
Gaoking Universe
อ่ะหันหลังให้หน่อย
หลังดูตูดสิงโต
โชว์
ไม่ใช่เดี๋ยวผมไม่รู้ว่า
ใช่เหรอ
มันต้องอย่างนี้หรือเปล่าไงมันต้องอย่างนี้นี่ต้องอย่างนี้
อ๋อ
หันหลัง
เย
โอ้เค
ข้างหน้ามันก็ได้พอได้
มันน่าใช้ได้อยู่นะ
ข้างหน้า
เหมือนในนี้ป่ะ
อ่ะถอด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 
ถือดาบ ถอดหางปลามันเป็นดาบหน่อย
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวผม เจาะข้างหลังก่อน คือข้างหลังเนี่ย เราจะบอกว่ามันจะเหมือนกับตอนที่เป็น DX อะที่มันพับขากลับมา
อืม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 
เนี่ย อันนี้คือรูปแบบเดียวกันเลย
ยัง
มันก็พยายามแล้วนะ
คงอยู่
แต่มันจากอย่างนี้ไง
มันก็แค่
แล้วมันก็พลิกกลับมาอย่างนี้ไง
ก็มันเป็นแบบ
มันเหลี่ยมนะใช่ไหมมันเหลี่ยม
ประกบประกบ มันไม่ได้แบบพับพับ
เอาให้เขาดูเลยปะล่ะมีมาให้ดูไอ้นี่เลยปะล่ะ
มีไหม
ไม่มีอยู่ตู้หน้าขี้เกียจหยิบ
ขี้เกียจ
ไปดูรีวิวเอาอ่ะ แล้วเราก็ถอดดาบชึบ
ถอดออกไหม
ถอดยากนิดนึงอ่ะ แล้วเราก็ใส่ อันนี้จะเป็นดาบ Gaoking
ทำไมดาบมันดูดีกว่าไดจูจิน
ปึ๊บ
เห็นไหมเห็นไหมดาบนี้มันทำดูดีกว่าไดยูจินปะ
ทำไมดูดีกว่าจูจินวะ
ดีกว่า
คือเป็นไงมันค่อยๆอัพเกรดอยู่ใช่ไหมไม่งั้นแปลว่าเดี๋ยว
ไม่
เขาพัฒนาอยู่
ดาบของมันอ่ะ ก็แค่นี้อยู่แล้วไง
เฮ้ยไอไดจูจินดำอ่ะดาบมันแก้ไขเปล่าวะ
ไม่
ไม่
ก็ไม้จิ้มฟันสีดำ
เหมือนเดิม ย้อมสีอย่างเดียว
เป็นสีดำเหรอ
เป็น
สีทอง
ไม่รู้สีอะไรแต่ว่าก็คือง่ายๆว่าเป็นโมเดลเดิมขนาดเดิมเปลี่ยนสี
เปลี่ยนสีแค่นั้นเอง
จบแล้วก็เป็นพีบันได
ใช่
เอาเลย
แต่ว่าเขาบอกว่าเอามารวมกันได้หลายตัวแล้วเป็นร่างอะไรไม่รู้
เผื่อมันออก
ใช่
ทำอาชีพ ทำอาชีพเฉพาะดาบ
ทีนี้อย่างนี้ตัวนี้ถ้าผมพูดเลยนะถ้าเกิดมันจะไปต่อได้นะ
อ่า อ่า
มันต้องในเรื่องอ่ะมันจะต้องมีสักคนอ่ะที่เป็นอาจจะเป็นไม่พี่มันหรือว่าเป็นตัวใหม่เข้ามาแล้วก็บังคับหุ่นเซนไตรุ่นก่อนได้แล้วมันรวมกันแล้วโผล่มาในเรื่อง อย่างเงี้ยมันถึงจะปลุกกระแสขึ้นมาได้ว่าแบบอุ้ย
หมายถึงว่า
ไองานนี้แม่งเอา
Universe น่าเล่น
หมายถึง
ไปรวมกันได้เยอะ
พี่มันมา
ใช่
เลย
บังคับไอ้กาโอแล้วก็
ใครสักคนหนึ่งอาจจะไปบังคับ
ดึงเอาพลังของไอ้มิติแล้วมาเปลี่ยนแขนเปลี่ยนอะไรเพื่อสู้
ก็คือง่ายๆอ่ะใส่แหวนไปใช่ไหมแล้วก็เรียก
เออเรียกมาเออแล้วก็บังคับสู้
หุ่นรุ่นพี่มา อะไรอย่างเงี้ยเออ
แต่พี่มองว่าเรื่องอย่างเงี้ยจะไม่เกิด
เพราะอะไร
เพราะโฟกัสอ่ะ มันไปโฟกัสที่โกจูเจอร์
อืม
มันไม่ได้โฟกัสที่รุ่นเก่า
ไม่แต่ในเรื่องอ่ะมันมีไอตอนพีบันไดอะของไดจูจินอ่ะมันมีเหมือนว่าเนี่ยเอามารวมกันเป็นตัวนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยอาจจะอนาคตอาจจะมีดึงอะไรมาใช้หรือ
ใช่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 
อืม
เปล่าอะไร
แต่ในหนัง
มันน่าจะเป็นดึงพลังไงแต่ถ้ามันไปสร้างหุ่นนะก็ยากอีกเหมือนกันอย่างที่โอ๊ตบอก
ไม่เพราะตอนนี้มัน 10กว่าตัวไอ้มัน10กว่าตอนเนี่ยฉะนั้นอันนี้ของญี่ปุ่น
อ่า
ยังเดายากอยู่
นะของไทยก็ประมาณ9ตอน8 9 ตอนอ่ะ
เก้าตอนเก้าตอน
ทีนี้มันยังอีก40ตอนเนี่ย
ตอนนี้ไทยน่าจะดูได้ถึงตอนที่10แต่ต้องดูเป็นเวอร์ชั่น
มันก็เลยยังไม่รู้ไง เติมเงิน
ซับไทยซับไทยคือมันจะมีในได้มันจะมี
อ๋อภาคไทย
ภาคไทยกับซับไทย
เราต้องไปดูซับไทยเลยไหม
ถ้าซับไทยอ่ะจะดูได้เร็วกว่าภาคไทย
อ่า
สมมติว่าซับไทย ภาคไทยอ่ะตอนนี้ถึงตอนที่8แต่ซับไทยดูได้ถึงตอนที่10
อ่า
อะไรเงี้ย
อืม
ก็ได้อยู่
ก็ได้อยู่แต่ก็อ่านเอา
อ่ะก็
ก็คือง่ายๆงานเนี้ยก็คือซื้อมาก็โชว์แค่เนี้ยอย่าไปแยกร่างอย่าไปรวมกับอะไร
เออ อย่าไปทำเป็นแบบอารมณ์โอ้โหแยกเป็น5ชิ้นรวมกัน
แต่ถ้าเกิดใครอยากสนก็คือเอาไปซื้อไอ้บุญตัวสีม่วงอะครับแล้วมาเล่นกันแค่เนี้ยไปลองเล่นเล่นเอา
อ่าใช่ใช่ หรือไม่ก็ถ้ามียูมีไว้อื่นก็สลับแขน
อืมไปลอง
แต่มันก็ไม่มีอะไรถอดมาของบุญก็ถอดได้เปลี่ยนแค่แขน
มันก็ถอดแขนเปลี่ยนแขนเปลี่ยนขา
ใครอยากจะเอาไปรวมๆอะไร
เปลี่ยนแขนเปลี่ยนขาเปลี่ยนหัวแค่นั้นแหละ
คือที่โฟกัสอ่ะที่โฟกัสอ่ะ ที่ชอบอ่ะจะชอบตรงที่โอ๊ตพูดมากกว่า
กวักน้ำ กวักน้ำมาล้าง
ว่า
มันเอา DX รุ่นเก่าอ่ะมันเดี๋ยวมันต้องรวมกันเอามาทั้งหมดอ่ะ6 7หรือ10ตัวที่มันออกเนี่ย
ตัวหลัก
เอามารวมกันเป็นหุ่นตัวนึง
ๆเฮ้ยจริงเหรอ
ไม่หมายถึงว่าโผล่มาในเรื่องต้นช่วงท้ายเพราะว่ามันเป็น
หมายถึงว่า 10ตัวมาเอาแต่ละชิ้นรวมเป็น
อ่ะไม่แน่
ไม่ถ้ามันอยากปลุกกระแสอ่ะมันจะต้องให้มีบทอีก
ใช่
สร้างตัวประหลาด
ใช่
ไม่งั้นมัน
หุ่นประหลาดใช่ไหม
ไม่งั้นเขาขายมาเนี่ยถ้าสังเกตก็คือตั้งแต่ตัวแรกๆอ่ะ
เดี๋ยวดูปากกาเซียนครับ
มันไม่ค่อย work
กูก็พังอีกอ่ะ ก็หักอีกอ่ะ
เดี๋ยวดูปากกาเซียนครับ
ไม่ก็คือในความหมายคือที่ผมสนใจอะสนใจแค่นั้นเพราะว่า
เออมันก็น่าสนถ้ามันออกมาจริงนะ
คอนเซปต์ของมันอะคือที่มันออกมามันฆ่าหุ่นรุ่นพี่หมดเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่มันเก่งแล้วอะ
ใช่ใช่ อืม
ศัตรูของมันตัวหลังเนี่ยมันก็อาจจะเป็นหุ่นรุ่นพี่ที่มันรวมร่างกันก็ได้
เหมือนเอาไอ้ทรานส์ฟอร์เมอร์ที่มันเอาแต่ละออโตบอทมารวมกันใช่ไหมเป็นตัวแปลกๆเออ
อ่าใช่ใช่ตัวแปลกที่พี่เนี่ย ก็คือคิดว่าอย่างนั้นนะคิดว่าอย่างนั้นแต่ว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้
ไม่ถ้ามันจะขายของอะส่วนมากเขาจะให้บท หน่อย
อืมอืม
อืม
ทีเนี้ยถ้ามันทำได้คือผมเห็
แต่นี้มันก็มีบทไง
นจากพีบันไดอะ
ไดจูจินมันก็ออกสองตอน
อืม
สามตอนด้วย
ไม่แต่ไดจูจินตอนแรกโคตรเท่เลยหัวโอ้
เออออกมาเท่
พออีกตอนนึง
เฮียกาก
ตายตาย
ตายโคตรกากเลยแม่ง
ทีนี้เดี๋ยวรอดู Gaoking
เนี่ย
รอดูกาโอคิง
จบ
นี่แล้วขออย่างเดียวเลยชินเทนโทเนี่ยคนแปลงร่างอะขอคนเดิมนะ
โอ้ไม่ได้แล้วไอ้นั่นดังไปแล้ว
อ๋อ
ไม่
ไอ้นั่นดัง
ไม่มาไม่น่า
โอ้โหมาตั้ง
โอ้ไม่มาแล้ว
ไม่น่ามา
ถ่ายไม่กี่วันนี้
ไอ้นั่นดังไปแล้วไอ้
น่าจะ
ชิบะทาเครุอ่ะ
ค่าจ้างแพงไม่มา
ไม่แต่อายุเขาเยอะแล้วเขาอาจจะแบบมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่าบางที
เออไม่แน่
ส่วนมากเวลาเขาจะยอมเพื่อจะกลับไปสักหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ย
พี่ว่าคนมาน่าจะเป็นคนอื่น
หรอ
ไม่แน่นะ
ก็มีคนเดิมอยู่คนเดียวคือบุญเลสที่ยังไม่หมด สัญญา
อ๋อ
ของโตเอะเพราะสัญญาโตเอะมันยาวถึงไอ้คิงโอเจอร์กับ
ไม่ แล้วบทแรกๆอ่ะมันมาแปลงร่างแป๊บเดียวแล้วมันบอกว่าเดี๋ยวมันจะกลับมาหรือสักอย่างหนึ่งอ่ะมันหายไปอ่ะ
แล้วมันก็หายไปเลย
แหวนยังอยู่กับมันนะเดี๋ยวมันจะต้องโผล่มาอีก
อ๋อ
แล้วใครจะไปรู้เดี๋ยวไม่เอาคิงโอเจอร์ universe ไม่เอา
เออ ไม่แน่นะเหี้ยเซ็งเป็ดเลย
ช็อกเลยนะโห
เอาก็ ตัวหุ่นก็อย่างที่บอกไม่ให้ไอ้นี่ดีกว่ามันก็นะมันก็ universe นั่นแหละ
อืม
ก็ดีแล้ว
เออก็
ถ้ามันไปออกเหมือนเดิมก็
คุณภาพ universe อะ
อืม
แต่ผมดูแล้ว
โอเคดีดีกว่า
ดีกว่าตัวแรกๆไดจูจินมันทุเรศแค่ดาบแค่นั้นเอง
ไดจู เออแต่จริงๆไดจูจินพอรวมมันก็
รูปแบบมันก็สวย
ไม่คืออย่างเงี้ยงาน
สวยนะ
รูปแบบมันก็ดูได้
universe อะสิ่งหนึ่งคือ
มันเน้นร่างหุ่น
สิ่งคือต้องการทำหุ่นให้มันเป็นสเกล
สูงเท่ากัน
เออเท่ากันหมด
อ่า
ให้มันเป็นเท่า DX
อืมอืมอืม
ตัวเดิมดั้งเดิมแต่ทีนี้ใครอยากได้สวยขึ้นหรือขยับได้เยอะขึ้นก็ต้องไปแบบ
อ่า
SMP เป็นอะไรเล็กลงมาหน่อย แต่ว่าต้องไปแปะสติกเกอร์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็เขาง่ายๆเหมือนประมาณว่าพอมันมีหลายลายอ่ะมันก็พยายามขายไม่ให้ทับกันพี่
อืม ถูกต้อง
เพื่อที่ให้ลายนั้นยังขายได้
อืมอืม
ถ้าไปทำตรงเนี้ยทำมาสุดอ่ะลายอื่นก็ตายหมดเลย
ใช่ใช่
เออมันจะเป็นแบบนี้
ก็คือให้ขาดขาดเกินเกินเหมือนมือถือโนเกียสมัยก่อนแล้ว
เออมันคัดเออมันก็เลยแบบมันก็เลยไม่สุดสักอย่าง
ก็เจ๊งไปใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวมันก็เจ๊งไปลายเนี้ย
เออ
อ้าว
โอเค
โอเคก็คลิปนี้งั้นเอาไว้เท่านี้ก่อน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกัน
ที่ช่อง
Robocafe
และ
Kyozaki ทอยครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
โอเค